รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อย่อยที่สอง ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน สองร้อย บาท ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท กด Workflow Voucher ลงรายวัน ในที่นี้จะเลือกเป็นสมุดรายวันทั่วไปนะคะ รหัส จี แอล จี เจ ค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ศูนย์หนึ่ง ปี ห้าแปด รายละเอียด ตั้งค้างจ่าย เงินสมทบ ประกันสังคม เดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ส่วนที่บริษัทออกให้ คอลัมน์ชื่อบัญชี เขียนว่าเงินสมทบ กด Enter เลือกเงินสมทบกองทุนประกันสังคม รหัส ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ไปที่คอลัมน์ชื่อบัญชีลำดับที่สอง พิมพ์ว่าเงินประกัน กด Enter เลือกเงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายค้างจ่าย รหัส สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม ใส่ยอดเดบิตคือ สองร้อย บาท แล้วกด เอฟ สอง สมดุล เสร็จแล้วนะคะ ให้กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ให้เครื่อง run voucher ให้หรือไม่ Yes กด Escape เพื่อออกเลยค่ะ ยกเลิกการแก้ไข Yes Escape ออก Cancel